สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะคะเป็นค่ำคืนวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ แอดจุดธูปขอเลขปู่นะคะกราบไหว้ปู่ประจำสัปดาห์ทุกๆวันเสาร์นะคะแอดจะแบบบูชาขอพรปู่ย่านะคะวันนี้เดี๋ยวช่วยกันดูนะคะ สักครู่นะคะอ่ะเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้แอดจากบ่ายจากบุญจากคราวก่อนสวัสดีก่อนเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวแอดจะเปิดในส่วนของเลขเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเลขอะไรนะออมสินนะคะออมสินด้วยวันนี้อยู่นอกบ้านนะคะอยู่อ่างปู่นะคะก็จะใช้ความสำรวมนิดนึงเข้ามาแล้วเดี๋ยวกดแชร์กดแชร์ให้แอดก่อนจักบึดจักคราวเดี๋ยวนะกดกดแชร์กันคนละแชร์สองแชร์นะคะเป็นกำลังใจ นะคะให้กับแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งนะไม่มีเพลงนะวันนี้ไม่ไม่ลำนะคะอยู่ข้างนอกคือไม่ลำ นะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวกดแชร์ก่อนกดแชร์ก่อน เข้ามาแล้วกดแชร์กันสวัสดีสามร้อยท่านด้วยในค่ำคืนนี้เอ่อหลายๆคนได้ได้เลขทูปอ่าได้ได้เลขรัฐบาลไปกันแล้วเนาะได้เลขรัฐบาลไปแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะมาทวนให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอ่าจะบอกในส่วนของแนวทางออมสินด้วยนะคะเผื่อใครที่จะไปเสี่ยงโชคในวันวันที่หนึ่งกันก่อนเลขรัฐบาลจะออกนะคะเพราะว่าออมสินจะออกก่อนนะประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะก็จะเอาไปจุดกันนะคะเดี๋ยวช่วยกันดูเลขทูปก็มาแรงทุกงวดนะคะแล้วงวดที่แล้วก็คือจะให้เป็นเลขสูตรไปก็คือเลขสูตรก็เข้านะคะมันเหมือนแบบเดจาวูได้จริงๆนะคะเหตุการณ์นี้มันเหมือนเคยเกิดซ้ำขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า จุดทูปงวดที่แล้วแล้วก็เอาเลขมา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 เปิดแล้วมันก็ออกเก้าห้าอะไรเงี้ยโอ้ขอให้แบบนะคะเข้านะคะงวดนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะอ่ะเข้ามาแล้วกดแชร์ให้แอดหน่อยวันนี้ยินดีด้วยนะสำหรับใครที่ถูกเลขมาเลนะคะหวยมาเลวันนี้ตัวเน้นหกสามเข้านะคะออกแปดสามหกนะคะตัวเน้นที่แอดวงให้วงให้เพื่อนะวงให้นะคะออกสามหกนะคะวันนี้สามหกบนนะคะก็ยินดีด้วยนะโอเคอ่ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตกลับกลับกลับกล้องก่อนสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลับกล้องกันสักนิดนึงก่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่วยกันเพ่งดูนะคะว่าเลขเนี่ยท่านจะให้เป็นเลขอะไรทุกวันเสาร์ทุกวันจันทร์นะคะแอดจะไหว้ปู่ไหว้ย่านะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนกราบไหว้ขอพรท่านก่อนสักนิดหนึ่งนะคะนี่เลยทุกวันเสาร์ทุกวันเอ่อวันเสาร์นะคะวันเสาร์จะเป็นวันพญานาคราชแอดก็จะแบบว่าจุดธูปไหว้ถวายดอกไม้หมากพลูบุหรี่หรือขันห้าหรือจะเป็นในส่วนของบายสีอย่างเงี้ยค่ะก็คือกราบไหว้สักการะบูชาหัวใจพญานาคราชประจำทุกๆวันเสาร์นะคะแล้วก็เป็นประจำวันวันวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์คือเป็นวันเกิดของแอดนะคะแอดจะเกิดวันจันทร์ก็จะมีสองวันนี้หลักๆที่แอดจะ กราบไหว้บูชาปู่ย่านะคะก่อนนอนก็จะถวายบายสีถวายดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนะคะแล้วก็กำยานนะคะก็ประทานโชคประทานทรัพย์ให้วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ดีที่แอดอ่าได้ได้ได้มีโอกาสได้ถวายแล้วก็มันจะใกล้ถึงเลขวันหวยใหญ่แล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกันสำหรับตรงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะเลขจะเริ่มออกแล้ว นะคะ ธูปนี้เป็นธูปจากบ้านอายเลศนะคะใครที่อยากจะเอ่อเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูทั้งสอง ทั้งสองเลขเลยก็คือออมสินแล้วก็จะเป็นในส่วนของ รัฐบาลในวันที่ห้าอ่าวันวันวันที่หนึ่งนี้นะคะวันวันที่ห้ากรกฎาคมวันที่วันที่หนึ่งนี้นะคะยินดีต้อนรับด้วยสวัสดีคุณคุณคุณตุ๊กด้วยนะคะคุณอุศนีสวัสดีด้วยค่ะคุณรัฐสวัสดีด้วยนะคะคุณกาญจนา เด่นๆนะคะเด่นๆงวดนี้เลขสองมาแน่นอน วันนี้แอดแอดฟันธงให้เลยก็คือ เลขสอง งวดนี้เลขสองนะคะมาแน่นอนเดี๋ยวแอดจะให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจบเลขทูปเดี๋ยวแอดจะให้ดูเป็นในส่วนของเลขออมสินแล้วก็เลขรัฐบาล นะคะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เอาจริงๆนะคะอันเนี้ยจริงๆเลย นะคะ งวดเนี้ยสองสองเด่นนะเด่นทั้งออมสินเด่นทั้งรัฐรัฐบาลจริงๆนะ งวดเนี้ยนะคะ งวดนี้เด่นทั้งรัฐบาลทั้งออมสินนะแต่เดี๋ยวแอดจะให้เป็นตัวเน้นออมสินไปด้วยนะคะ ในค่ำคืนนี้เผื่อใครที่แบบจะมาดูไลฟ์สดย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะติดทุลงธุระกันอยู่ก็มาดูย้อนย้อนย้อนหลังกันได้นะคะเพราะเดี๋ยวแอดจะทิ้งไลฟ์สดอันเนี้ยไว้จนถึงวันหวยออกนั่นแหละค่ะ นะคะก็ดูกันไปนะคะอาเมนแปดแปดไว้ด้วยพี่น้องป้องป่ายด้วยจ้า นะคะเอออันนี้เป็นสองแปดหนึ่งบ่เนาะหรือว่า สองแปดสี่บ่เนาะเอ๊ะมันตัวเลขอย่างเนาะเดี๋ยวขอยัดซูมนิดนึงนะพี่น้องเนาะ อืมอ่ะชัดหรือยังชัดแล้วเนาะลองดูก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เลขรัฐบาล เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน นะคะเออเลิศนะ ปุริเยอยู่นะ เดี๋ยวใช้เวลาในการดูเลขสักนิดนึงนะคะเลขทูปนะคะเดี๋ยวใครที่รอออมสินใครที่รอรัฐบาลเดี๋ยวรอแอดแป๊บหนึ่งนะคะ สองแปดสี่หรือเปล่าวะ แต่สองสี่ดังนะจริงๆอันเนี้ย อันเนี้ยเอาเอาตรงๆเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะคุณผู้ชมนะคะ จริงๆอ่ะ เอาเอาตรงๆปะ ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเยอะเป็นปึ้งขนาดนี้เลยนะ คือมีความชอบส่วนตัวแล้วคือคือเวลาชอบนั่นคือจัดใหญ่มาก จัดใหญ่มากนะคะอย่าเพิ่งออกไปนะคะเวลากลับกล้องแล้วเจอหน้าฉันปุ๊บมันคือรีบออกไปเลยนะ <laughs> ไม่ออกนะคะโอเคไม่ออกนะอ่ะจริงๆนะคะเอองวดนี้จริงๆคือรัฐบาลอ่ะงวดงวดที่แล้วเนี่ยนะคะด้วยความที่ให้ตัวเน้นไปแล้วแอดไม่ได้ชอบไม่ได้มี feel ในการเล่นนึกออกไหมไม่ซื้อเลย งวดที่แล้วนะเก้าห้านะแอดให้เก้าสองกับเก้าห้าไปใช่ไหม ไม่มี feel ในการเล่นก็เลยแบบไม่อยากซื้ออารมณ์แบบไม่อยากซื้อนะคะ อ่ะมันมาเราก็ไม่ได้เสียดายเพราะเราไม่มี feel ในการเล่นหนึ่งเก้าอย่างเงี้ยงวดวันที่สามสิบธันวานะแอดไปทำบุญที่พระธาตุสี่สองรักนะจังหวัดเลยนะแผงลอตเตอรี่เนี่ยนะคะหนึ่งเก้าเหลือเต็มไม่ต่ำกว่าห้าสิบใบในวันหวยออกนะที่แอดไปถวายหนังสือสวดมนต์หนึ่งร้อยสิบเก้าเล่มนะคะ ก็ไม่มี feel เล่นนะคะไม่ซื้อนะคะนะฮะหันไปถามแม่แล้วคือแบบว่าจะเอาดีไหมนะวันนี้วันเรามาทำบุญนะฮะส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาก็ไม่ซื้อมันก็ออกหนึ่งเก้าจริงๆออกหนึ่งเก้าล่างด้วยนะคะเออถ้าเอาวันนั้นก็คือขึ้นเงินชุดใหญ่อยู่เพราะว่าเวลาตัวเองซื้อนะมันก็ซื้อหนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนึกออกไหมอ่ะเม้นแปดแปดไว้ เม้นแปดแปดนะคะเม้นแปดแปดไว้แต่แต่แต่งวดเนี้ย feel feel เล่นคือค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ออมสินก็ขอให้ มีรางวัลที่หนึ่งเข้ามา <laughs> ออมสินก็ขอให้มีรางวัลที่หนึ่งเข้ามานะคะเออนะคะเออนะคะเอาเร็วๆนะคะนี่เดี๋ยวแอดจะให้เป็นตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็นในส่วนของรัฐบาลนะคะรัฐบาลเนี่ยแอดให้ทั้งหมดเนี่ย เอ่อเอาง่ายๆเลยแอดให้รัฐบาลทั้งหมด แปดหาง นะคะแอดให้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 ทั้งหมดนะแปดหาง นี่นะแปดหางนะคะสามตัวจะอยู่ด้านล่างนะคะสามตัวจะอยู่ด้านล่าง นะคะอันนี้นะคะคนที่พิมพ์แปดแปดไว้นะคะเดี๋ยวแอดทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะปี่เซียะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องเปิดไฟกันเวลาเราเราซื้อนะคะอ่ะอันนี้คือจะเป็นซื้อในเลขออมสินออมสินตัวเดียวกัน ออมสินแอดให้ตัวเดียวกันเลยค่ะพี่น้องค่ะเลขสองค่ะ ส่วนใหญ่นะคะสถิติที่อ่าที่แอดดูดูของออมสินเนี่ยนะคะออมสินมันจะ มันจะมี สามมาอยู่ตลอดเรื่อยๆไม่สามก็เจ็ด ไม่สามก็เจ็ดนะคะมันจะมีมาตลอดนะคะตลอดเกือบทุกงวดบนและล่างล่างหรือบนบนล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะจะจะสลับงวดที่เราก็มีเจ็ดนะไม่เจ็ดก็สามนี่แหละจำไม่ผิดนะคะเออดังนั้นก็คือเอ่อ ตัวที่แอดชอบที่สุดนะคะยืนหนึ่งด้วยตัวสอง นะคะยืนหนึ่งด้วยเลขสองนะคะรูดสองหนักๆไปเลยสองบนสองล่างใครสายรูดให้รูดสองนะคะแต่ตัวที่แอดชอบที่สุดก็คือสองสามกับสองเจ็ด เออแอดชอบที่สุดคือสองสามกับสองเจ็ดแต่ว่าคือออมสินเนี่ยสังเกตนะคะแอดให้คือน้อยมาก น้อยมากนะคะเพราะว่าเพราะว่าคือตัวเอามาเฉพาะตัวเด่นๆนะคะ TikTok ก็เตือนซะเหลือเกินนะคะ <laughs> นี่นะคะ สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองสามนะคะตัวกันคือศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะสามตัวจะอยู่ด้านล่าง ลองดูสองสี่ สองหก สองเจ็ดนะคือโดดเด่นมากซื้อรัฐบาล มันจะใกล้เคียงกันเห็นไหมนะคะเป็นมันจะเป็นตัวเดียวกัน ซื้อรัฐบาลแล้วอย่าลืมซื้อดักออมสินไว้ด้วยนะคะเพราะสองเด่นมากทั้งสองสำนักเลยทั้งสองทั้งสองหวยเลยทั้งรัฐบาลและออมสินเลยคุณต้องซื้อไว้ ซื้อสองติดไว้อย่างน้อยนะคะ สองมาออมสินอย่างน้อยเรารอดตาย อันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะถ้าสองมาออมสินก่อนนะคะแต่รัฐบาลดันไม่ไม่มีเลยสมมตินะบ้งนะนะคะก็ยังดีที่เราได้ออมสินไว้ก่อนประทังชีวิตนะคะกันตาย ดังนั้นก็คือถ้าใครชอบอัดไปเลยค่ะนะคะรูดสองเพราะสองโดดเด่นมากจริงๆนะคะนี่ นะคะอันนี้แยกนะอันนี้ใบนี้จะเป็นออมสินนะคะ ออมสินจะออกประมาณช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะคะบ่ายโมงสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขทูปกันอีกรอบหนึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูเลขทูปนะคะเดี๋ยวจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะหลายๆคนก็เมนเมนกันเข้ามาแล้วว่าบางคนเห็นเป็นสองแปดสี่บางคนเห็นเป็นสองแปดหนึ่งลองเอาไปดูนะคะเนี่ยนะคะมันเริ่มต้นด้วย เลขสองนะคะอาจจะเป็นสองแปดก็เป็นได้ ขอดูทูปอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูทูปอีกรอบหนึ่ง นะคะพี่สุติมามามาสายนะ นี่เดี๋ยวให้ดูทูปกันอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่ะโอเค แคปหน้าจอไว้นะคะขออนุญาตแคปหน้าจอ นะคะ โอเคนะอย่าลืมบ้านพารวยเจ็ดเจ็ดเอ่อบ้านอะไรนะบ้านอะไรนะไม่ใช่บ้านพารวยบ้านมหาเฮงโทษที <laughs> นะคะเออ